ครับ วิญญาณผู้เสียชีวิตนะพี่นะ
นี่วัดรู้สึกจะตามมึงมาตลอดเลยเนี่ย
เฮ้ย แล้วขนลุกตลอดเลยเนี่ยตามมาเนี่ย
ขนลุกเลยเจอไอ้สองดอกเมื่อกี้เนี่ย
มาครับ
ไม่กูสงสัยตั้งแต่ตอนมาแล้ว ที่เสียงข้างๆดังกึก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 เหมือนมีคนวิ่งอ่ะ
ใช่ใช่ เหมือนมีคนวิ่ง อยู่ด้านข้าง
ใช่ป่ะบางทีเราก็ได้ยินแบบว่าเอ้ยมันเป็นหนูนี่หว่า แต่พออีกเสียงหนึ่งมันไม่ใช่หนูหนูมันไม่สามารถทำเสียงแบบนั้นได้อ่ะ ใช่ป่ะ
ใช่เดี๋ยวเปิดให้ดูหมดเลย
อย่าไปเปิด
เฮ้ย
หน้าต่างนะเดี๋ยวหน้าต่างเขาหลุด นี่หน้าต่างนี้หว่าที่เรา มองอะไรวะ
เฮ้ยที่มันขยับเองอะพี่เจี๊ยบ
อะไรวะ
เห็นไหม เนี่ย
ไหน
ไอเนี่ย
ไอ้ฝ้าเนี่ยนะ
เสียงแก๊กเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวผีเสื้อบินชนปะวะ
ถ้าเกิดชนนะสลบไปแล้วแหละ
เดี๋ยว สัมภเวสีผีปู่ย่านะพี่นะอย่าออกมาแต่เสียงนะครับนะ ผมหลอนไปหมดแล้วนะพี่นะออกมาแต่เสียงเนี่ย เฮ้ย ไอ้บานนี้เหรอวะที่เราเห็นเหมือนมีคนยืนอยู่ตรงเนี้ย
เนี่ยบานนี้แหละ
เหมือนมีคนชะโงกหน้าไปนะพี่นะ
สองออกได้วะ
เหมือนมีคนชะโงกหน้าไปนะ
ใครจะไปก็ไปกูไม่ไปละคนนึงอะไรตรงนั้น นี่พูดจริงนี่วัดกูมาตั้งแต่วันนั้นน่ะกูแบบ น่าจะมีอ่ะ
ผมว่ามัน มีว่ะ มีแน่นอนตอนเราไลฟ์อยู่ไม่เจอหรอกพอเลิกไลฟ์นะเดี๋ยวดูเลย แล้วผมก็คือว่าเดี๋ยวผมไลฟ์แล้วไปส่งผมข้างหน้าเลยแล้วกันผมก็ ถ้าไม่งั้น เสียงแก๊กๆเมื่อกี้นะ
ตรงนี้เป็นอะไรวะเนี่ย นี่ ได้ยินไหม
เออ เฮ้ย
ได้ยินไหมวิ่ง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 แบบวันนั้นนะที่เราไปบ้านวันนั้นในวัด
เออ
ที่มึงบอกว่าหมาหมาหมาแต่กูว่าไม่ใช่หรอก
เออ เดี๋ยวนะ
หมามันจะพุ่งเข้ามาหาเราได้ไง
หมามันจะพุ่งเข้ามาหาเราได้ไงวะ
เนี่ยเหมือนเดินลุยป่า
เสียงมัน
เหมือนตัวอะไรไม่ใช่คนอ่ะมันเป็นตัวอะไรลุยป่าอยู่
แล้วก็เสียงแคกแคกเหมือนเอ้ย เดี๋ยว ขยับเองอีกอะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ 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 พี่ครับ ส่งเสียงตอบด้วยครับ
ไม่ใช่มึงเคาะไม่คือไว้วัดมันไม่ดังอย่างนี้นะ ฮะไหนลองเคาะดิวะ
อืม
นี่มันเหมือนเอาไอเนี่ย เนี่ยเห็นป่ะไม่
อืม
เนี่ยเสียงนี้เลย
เออ
ใช่ไหม
ใช่
เสียงแบบนี้
วิญญาณผู้เสียชีวิตนะครับออกมาครับออกมาออกมานะพี่นะ อย่าส่งเสียงนะถ้ามีส่งเสียงตอบด้วยครับ รอเสียงตอบก่อน รอเสียงตอบ ไม่มีนะ เดี๋ยว ใช้ไฟเรียกผีก่อน ปึ๊บ เก็บดับไฟก่อน พี่สาวครับ เฮ้ย
ดับไฟก่อน
โอ้โหตกใจว่ะ พี่สาวครับ ไอ้ไฟอย่างนี้น่ากลัวว่ะเจี๊ยบ
<laughs> หลอนเลย
เออ เจี๊ยบไปดวงเลย
มีอยู่ในกระเป๋าไง
ไอ้ไฟแบบนี้มันน่ากลัวเฮ้ยโอ้ยมืดตึ๊บเลย
เราจะวิ่งขึ้นมาวัดมันสยองอะไร มันปิดไฟหมดเนี่ย ให้กูปิดไฟหมดเนี่ยวิ่งขึ้นมาสยองเลย มีตัวอะไรวิ่งขึ้นมา มึงถือดิ
ถือเลยสองดวงอะดวงเดียวพอ
ซูมไม่ด้วยเอ้ยขยายด้วยขยายสุดเลยเนี่ย
ใหญ่สุดแล้ว
โอเค
นะ ห้องนี้นะ เจอไฟอย่างนี้หน่อยไง ได้เห็นชัดๆหน่อย เห็นตัวเป็นตนหน่อย ออกเป็นตัวเป็นตนนะ เดี๋ยวพอเจอปุ๊บโยกซ้ายนะ
ยกสาย
โยกซ้ายเดี๋ยว ไอ้เหี้ยเสียงมันตุ้มตุ้มอีกแล้วเนี่ย เสียงมาจากไหนวะ
เฮ้ยแต่ดอกนี้กูไม่ได้ยินจริงแล้วไงแต่ไอ้ดอกสองดอกเมื่อกี้กูได้ยินจริง
เดี๋ยวนะ
กูได้ยินจากข้างล่าง ไม่ใช่แบบนี้
ตอบด้วยครับ ตอบด้วยพี่
ไม่แล้วซึ่งเสียงแบบนั้นกูจะไปเคาะเองก็ไม่ได้ด้วยเพราะ
เออเชี่ยขนลุกเลยเนี่ยนี่
อะไรวะ
ไม่ใช่ตรงสองนี้
ตรงไหน
นี่แต่หลังกระจกว่ะ
นี่นะ
เออ เฮ้ย เชี่ยไฟอย่างนี้แม่งน่ากลัวว่ะ
โอ้ยกูก็แสบตาหมดเลยเนี่ย
ออกมานะครับออกมา ออกมาพี่ออกมา สัมภเวสีผีปู่ย่านะผู้ดูแลสถานที่แห่งนี้และผู้ที่เสียชีวิตนะออกมาเฮ้ย เปลี่ยนไฟบอกว่าแต่ตาพัด มองเห็นผมป่ะ ชัดป่ะ
ไม่เห็นนะเนี่ย
ไม่ชัดเอาไฟเดิมก็ได้สับไปทางขวาสุด
โห
ตรงกลางอ่ะ
กูเลื่อนไม่ได้เนี่ย เนี่ยนะ
ตรงกลางอะไรไฟเดิมก่อน ไฟนี้ดีกว่า ไฟนั้นรู้สึกว่า ไม่ไหวว่าขนลุกว่ะ
มันถือได้ป่ะ
ทำไม
ใช้ไฟนี้ดีกว่า
อ่ะไฟนี้ไม่เท่กว่า
มัน สูงไม่แจ๋วเนี่ยอย่างเงี้ยแจ๋ว
นี่ ลงทุนใหม่เนี่ยใช้ได้7 ชั่วโมงไม่ต้องกลัวหมดเลย
อย่าไปไล่ต่อด้วย
พี่ครับยายครับธูปจะหมดดอกแล้วนะไม่ออกมาเลยเหรอพี่ ยายครับ นี่ครับ เฮ้ย
โอ้เหยียบไอ้นี่ประตู
นี่ครับ
นี่คืออะไรวะ
พี่ไงพี่สาวไง
อ๋อ
นี่แชร์
แชร์คืออะไรวะ
ไม่รู้เห็นเขาเรียกกัน
เหรอ แชร์มีสองแชร์ที่กูรู้จัก
นี่แชร์โต๊ะนะออกมานะครับออกมาให้
แชร์
ผมและลูกเพจได้สัมผัสนะ ส่งเสียงตอบด้วยถ้ามีอยู่จริง โอ้เจ็บมือแล้ว เฮ้ย เสียงคล้ายๆคนแบบว่า หายใจไม่ออกอ่ะ แอบอยู่นี่หรือเปล่าแค่เอง
เฮ้ยไอ้วัดนี่เสียงอะไรวะ
เฮ้ย เดี๋ยว
ข้างล่างนี่
เฮ้ยได้ยินเหมือนกันนะไอ้ตุ๊บตุ๊บมาอีกแล้วนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยว เฮ้ย อันนี้ข้างในอะไรเกียบ
ไงวะ
เนี่ย
อ๋อห้องเก็บของพวกปั๊มน้ำพวกอะไรเงี้ยเราก็จะไว้แถวเนี้ยแหละ เข้าได้เหรอ
ยัง เสียงไม่มา ที่จะขนลุกไปสองดอกนั่นแหละขนลุกเลย
อืม
หาไม่เจอหาตัวไม่เจอ อย่าให้เจอนะ เจอจับตีก้นให้เข็ดเลย นะ เจอจะจับตีก้นให้เข็ดนะครับ แมงมุม มีผ้าสลงเหรอ ผ้าสลงเหรอ
เออ ใช่ใช่
แต่แกไม่ออกมามีปัญหา มีตุ๊กตาที่เจี๊ยบ น่าจะเป็นน้องพาร่า ของเด็กเนี่ย เอาเขาไปไม่ได้นะ เนี่ย
เดี๋ยวก็ตามไปที่บ้าน
ตามไปที่บ้าน
น้องอะไรนะ
น้องพาร่า นะ
มึงสงสัยแล้วไป มึงทำหน้าตามันสงสัยมึงสงสัยอะไรเนี่ย
สงสัยได้ยินเหมือนเสียงมันอยู่ตรงนู้นน่ะ
ไหนวะ
ขอตอบด้วยครับ ไม่ตอบ
ที่แรกใครมาเคาะไว้ฮะ
ใครมาเคาะเนี่ยใครมาแกล้งหรือเปล่า นะ
ไม่กล้องโดนนี่
โอ้ขนลุกตลอดเลยทุกดอกเลยเนี่ย
ดอกเลย
บ้านหลังนี้ขนลุกทุกดอกเลย
แต่ข้างหลังกูไม่ไปอ่ะ ไปก็ไป น่ากลัวกว่าในบ้าน
กี่โมงวะ
4:03นะ มึงจะไปแน่วัด
อุ้ยได้ยินเสียงเราต้องไปดิ ไปด้วยกันเลยไม่กลัวอะไรมากับผม รู้อยู่ผมไม่เคยวิ่ง
เฮ้ย กูไม่ได้กลัวหรอกแต่เหมือนเขามาทักกูแล้วอะ ในวัด เนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย
เออ
เนี่ย
เฮ้ย
นี่กูไม่ได้โกหกนะไอ้วัดนี่เรื่องจริงนะ มึงได้ยินไหม
ลุย ได้ยิน
ได้ยินเสียงไหม
เหมือน เสียงอะไรเหมือนคนเหยียบอะไรนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เสียงวีวีวี
เฮ้ย
ได้ยินไหม นะ
อันนั้นได้ยินเหมือนเสียงเพลงวีวีวีอ่ะ
เออ
ลุย ลุย
เฮ้ยมึงไปจริงอะ
ไปลุย เฮ้ย ไอ้ชี้ตรงต้นกล้วยพี่เจี๊ยบเดี๋ยว
เฮ้ยกูไม่ไปได้ไหม
ไปลุยเลย
ฮะ
ไป
ไม่ไปมา
ไป
ไม่เอาไม่ไปไม่ไป
มา
ไม่เอาไอ้วัดไม่เอา
ไปด้วยกัน
ที่บ้านนี้มันก็ไม่มีใครอยู่นะ แล้วเพลงมาจากไหนวะ
เดี๋ยวนะเพลงมาจากไหนวะ เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ยเพลงอะไรวะ เดี๋ยวนะ
ถ้ามีบ้านคนอีกทีก็ไกลงูนเลย
ไกลมาก
เนี่ยบริเวณเสียงหมาเห่าอ่ะเนี่ย น่าจะเป็นบ้านคน แต่ตรงเนี้ยมันไม่มีอ่ะ
เฮ้ยเจี๊ยบอะไรวะเนี่ย เอาหัว
เฮ้ยไอ้วัดมึงไปจริงเหรอ
ยิง
ฮะ
ลุย เฮ้ยเฮียอะไรวะเฮ้ยพี่เจี๊ยบ
มึงก็ลุยอย่างเดียวเลยเฮ้ย ไอ้วัด กูบอกกูไม่เข้านะเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหมือนมีคนนั่งยองอยู่ตรงนั้นดูนะ เนี่ยไปดิพี่เจี๊ยบไปดูดิ
ไม่เอาไม่ไปไม่ไปไม่ไป
เนี่ย จริงๆเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย เนี่ย
ไม่เอาไม่ไปไม่ไปวัดไม่ไป
เนี่ย เฮ้ยเฮียหันหน้ามาเฮียเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้วัดไอ้เหี้ยเอ้ยรอด้วย
เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว
บอกแล้วมึงอย่าเข้าไปไม่เชื่อกู ฮะ
พี่หนึ่งมีคนนั่งยองๆอยู่ใครแคปไว้ทันนะพี่แคป แล้วส่งให้ผมดูเลยนะพี่นะ
โอ้ไม่ได้ดูกล้องเลยเนี่ย
คนมันนั่งอยู่หลังต้นกล้วยนะ ฮะ
ไม่ได้ดูกล้องเลยมันรู้จับทันไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะ แคปไปทันปะ ฮะ บริเวณบ้านไม่เท่าไหร่นะพี่
ไอในบ้านนะไม่เท่าไหร่หรอก
ไม่เท่าไหร่นะ
แต่ข้างนอกเนี่ย
แต่ผมก็สงสัยไอ้เสียงกึกกึกกึกอยู่นะ
มีเสียงแบบนี้ใช่ไหม เนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยใช้สันมือ เนี่ย
ใช่
พอมันจะเทือนขึ้นข้างบนเลย
ใช่
ถ้าเป็นมือเปล่าธรรมดามันก็ดัง ใช่ไหม
ใช่ แต่ เขาก็ไม่ออกมานะ ไม่ออกมานะไม่ส่งเสียงให้ได้ยินอีกครั้งหนึ่งนะ ไม่ขึ้นนะ
ดูข้างนอกอยู่ดู
นะ อ่ะ ผู้ตายที่เสียชีวิตนะที่นี่นะพี่โปรดส่งเสียงนะ ส่งเสียงหรือทำของร่วงของหล่นนะหรือเห็นเงาหรือว่าอะไรมาให้เราได้สัมผัสสักครั้งหนึ่งนะพี่นะ นะ ไม่ต้องมาลูบต้นคอผมนะขนลุกเลยนะ นี่ ไม่ต้องมาลูบต้นคอผมนะไม่เอานะพี่นะ ขนลุกเลยผมคล้ายๆมีคนลูบต้นคอผมอะ เนี่ย ลุกหมดทั้งตัวเลยนะ
ขนตูดนะ
เฮ้ยจริงๆ นี่
เฮ้ยมันเสียงอะไรวะ
นั่นน่ะ
ฟังอย่างนี้
อันนี้มาหอน หอนไกลมาก
เฮ้ยไม่ใช่แล้ววัด
เฮ้ย เสียงอะไรวะเดี๋ยวนะ
สวัสดีครับผู้ชมเกาหลี
พี่คัมภีร์ พี่คัมภีร์คือใคร
เฮ้ยไม่ขึ้นแล้วมั้ง
ได้ยินเสียงข้างบนน่ะ
ข้างบนไม่มีอะไรหรอก
ข้างล่าง
ข้างล่างไงน่ากลัว
ลุกข้างล่างมาเนี่ย ข้องใจว่ะเสียงมันมาจากไหนวะ เสียงมาได้ไง
ไอเสียงหมาหอนเมื่อกี้เนี่ย
เนี่ย
เสียงอะไรวะเสียงเหมือนเสียงเพลงอ่ะ
เสียงอะไรวะ ใช่อ่ะ
เออ
เออเนี่ย
มึงได้ยินใช่ไหม
ได้ยิน
ไม่ใช่กูได้ยินคนเดียวนะ
ลูกเพจได้ยินไหมครับเหมือนเสียงเพลงนะพี่นะซึ่งเราอยู่ห่างไกลบริเวณบ้านผู้คนนะพี่นะ
เออมีแต่โรงงานเนี้ยที่อยู่ติดอ่ะแต่ไม่มีคนอยู่อ่ะ
โรงงาน ก็ปิดไปแล้วนะ
ไม่มีคนอยู่เขาน่าจะกลับบ้านหรืออะไรสักอย่าง
เดี๋ยวนี่ พี่เจี๊ยบ
อะไรปะ
นี่ถ่ายได้ เฮ้ย ระแวงเว้ยระแวงตรงนี้เนี่ยตรงกระไดเนี่ยเฮ้ยพี่เจี๊ยบตอนเราขึ้นไปมีอันนี้ป่ะ ไอ้ขาวๆเนี่ย
คืออะไรวะ คืออะไรวะ
ฮะ
อ๋อมีโฟม
มีเหรอ นึกว่าไม่มี นี่อะไรเนี่ย เฮ้ยนี่เป็นลำโพงเนี่ยใช่ป่ะ ลำโพงโทรทัศน์ ลูกจะหมดดอกแล้วยังไม่เจอตัวเลย เนี่ย นี่ใครมาลื้ออะไรเนี่ย
ปลวกเยอะหาวะ จอมปลวกเยอะ
ไหนจอมปลวกเยอะมากที่เนี่ย
นี่มันเหยียบเนี่ยปลวก
มาครับ ธูปหมดดอกแล้วนะครับพี่ครับยังไม่ออกมากันอีกนะ
มาเสียง
มาแต่เสียงนะสองดอก เดี๋ยวอยากเจอนะ เอานะ สัมภเวสีผีปู่ย่านะครับผู้ดูแลสถานที่แห่งนี้ถ้ามีจริงนะ ส่งเสียงตอบผมหน่อยพี่
เฮ้ยที่เดิมในวัด
เชี่ย
ฮะมึงได้ยินใช่ไหม
เออ มาว่ะมาอีกแล้วว่ะ
อยู่ข้างนอกเนี่ยแหละ
นะจับทูบผม ขอเสียงอีกครั้งหนึ่งพี่ ตอบด้วยครับสัมภเวสี ไม่มีป่ะ รอบนี้ไม่มาว่ะ ไม่โดนพูดตรง
ไหนกลับไปดูที่เก่าดิ50นะ
ฮะ
กลับไปดูที่ข้างนอกอ่ะ
ไม่มาว่ะเจ็บ ขอเสียงครับ ขอรอบบ้านเลย มีจริงขอเสียงครับ
เพลงอะไรวะ
เพลงอะไรวะเนี่ย ดูนะพี่มันไกลห่างไกลบ้านผู้คนนะ
ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวสงสัยว่ะเสียงอะไรวะ
โอ้ยเสียงนี่เนี่ยเขาสวดมนต์เปล่า